โอ้โหทุกคนเลย ตำรวจไทยสุดยอด ทุกคนนี่คือตำรวจไทยนะทุกคน อ่า โอ้โห สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามหลวงนะครับ โอ้วันนี้เป็นถือว่าผมว่าเป็นบุญผมนะครับได้มา รับนะครับ โอ้ผมพูดไม่ถูกเลยครับทุกคนดูทุกคน โอ้โห โอ้โหคนเยอะมากทุกคนครับ ดูสิ คนเยอะมากทุกคนครับ โอ้ทุกคนเอ้ย เป็นอะไรที่แบบว่า ที่สุด หาไม่ได้เลยทุกคน
ครับ ครับอ่ะ มาเดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ โอเคเลย รับข้าวเลยครับ ตรงนี้ด้วยจ้าหนึ่งสองสาม ร้อยครับ ครับมือท่านเลยครับ รับข้าวก่อนนะครับ ได้เลยจ้ารับข้าวด้วยครับรับข้าวด้วย โอเคขออนุญาตครับถ่ายรูปนิดนึงหนึ่งสองสาม สามกล้องนะครับอีกรูปนึงครับกล้องนี้
สามเก้าเก้าสาม
ครับดีครับขอขอรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามได้แล้วครับ
ไหนเนาะ ได้ครับ โอ้โหถือว่าแบบเป็นบุญเลยนะครับ ถือว่าเป็นบุญเลยนะที่ผมได้มาสนามหลวง สุดยอดเลยทุกคนครับ ผมให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับคือแบบว่าโอ้โหแบบ โอ้ทุกคนดูไป
วันนี้เรามาแจกกันเต็มที่เลยจ้า
โอ้
สำหรับคนที่มาร่วมงานนะจ๊ะ
โอ้
ร่วมกับจิตอาสาเก้าศูนย์สี่วันนี้เราเอาข้าวมาแจกนะจ๊ะใครที่มารับนะจ๊ะเชิญจ้าอ้าวคนละกล่องไปเลยอ้าวเร็วเร็วอันนี้ไปเลยไปเร็วเอาไปแล้วอย่าครับ ไม่ไม่เอาครับไม่เอาครับในในนั้นเยอะอย่าทำอย่างนี้ครับ อ่า เชิญจ้า
คนเยอะมากทุกคนครับ โอ้เป็นอะไรที่แบบว่า หาไม่ได้ทุกคนครับ โอ้ โอ้ทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนดูบรรยากาศแบบ เต็มเปี่ยมเลยทุกคน ขอถ่ายรูปคุณตำรวจนะ โอ้โหทุกคนเลย ขอถ่ายรูปคุณตำรวจ โอ้โห ตำรวจไทยสุดยอด ทุกคนนี่คือตำรวจไทยนะทุกคน อ่า ดูทุกคน โอ้โห ทุกคน เป็นอะไรที่พร้อมเพรียงมากเลย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลย ตื่นตาตื่นใจมาก โอ้โห โอ้ทุกคนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้ เหลือเชื่อสำหรับผมเลยนะ ที่ผมได้มาทุกคน